สวัสดีครับ จำหน้าได้ไหมครับ หมอเอกชัยครับ ตอนนี้อยู่เมืองจีน อยู่ที่นานจิงครับ อยู่งาน VIV China ครับผม วันนี้เป็นวันแรกนะครับ มีวันนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับ ก็ 5 6 7 มาเที่ยวได้นะครับผม แล้วก็ปีนี้งานก็เรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเห็นชาวต่างชาติ มาที่นี่นะครับ ก็มาพบกับโรงงานเป็นหลักนะครับ อย่างข้างหลังนี้ก็จะมี โรงงานทำเอนไซม์มี ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ ตัว ไมโครฟากนะครับไมโครฟากเป็นอะไรซึ่งค่อนข้างจะใหม่ แล้วก็ เราเห็นมา 3-4 บริษัทแล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมีconsultant เป็นชาวต่างชาตินะครับ ในงานก็มีมาเรื่อยๆวันนี้นะครับ มีทั้งฟิลิปปิโน มีทั้งมาเลเซีย มีทั้งยุโรป รัสเซียปีนี้ยังไม่ค่อยเห็น อาจจะยังรบกันอยู่นะครับ แต่ว่าทางอินเดียก็มีมาเยอะนะครับและเราจะเห็นว่ามีหลาย ๆ ชาติมาหาผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ หรือ old fashion ก็มี แต่ที่แน่ ๆ คือเมืองจีน หาของได้ทุกอย่างในโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ มาแล้วดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อ จากคลิปนี้นะครับ เข้าไปที่คนทำคลิป เขาก็สามารถที่จะ advice หรือ ถ้าใครอยากได้ ผู้ผลิตมันก็อยู่ในนี้หมดนะครับ
ประเทศจีนหน่อยครับ
สถานการณ์ปศุสัตว์ในจีนก็อย่างที่เรา คาดกันนะครับ คือเอาหมูก่อน หมูนี่ชัด นะครับ ในเมื่อก่อน โควิดกับ African Swine Fever เนี่ยจะต่างกันประมาณเหลื่อมกันประมาณปีหนึ่ง แต่ใน African Swine Fever ในเมืองจีนค่อนข้างรุนแรงและหนัก นะครับรายใหญ่ๆราย big ๆวันนี้เมื่อก่อน ก็ตายเกือบหมด แล้วก็รัฐบาล subsidy นะครับ พอ subsidy ปุ๊บเขาก็คืนชีพมาได้ แต่รายเล็กๆจริงๆ คือฟาร์มระดับ 20 แม่ 30 แม่ 100 แม่ ตายหมด วันนี้หมูเริ่มกลับเข้ามาประมาณสัก 440 ล้านตัวหรือ 400 ล้านตัวผมจำไม่ได้ แต่ว่าเริ่มกลับมาถึง cycle ของมันแล้วนะครับ คิดว่าราคาจะค่อยๆ ขยับขึ้นนะครับ อยู่ที่ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 8 เหรียญต่อกิโล 9 เหรียญต่อกิโล ซึ่งค่อยๆฟื้นนะครับ คิดว่าหลังตรุษจีนน่าจะเห็นสภาพตลาดที่ดีกว่านี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็คือธุรกิจเปลี่ยนละ รายใหญ่จะใหญ่มากนะครับ ส่วนรายเล็ก ต่ำกว่าพันแม่น่าจะ ล้มหายตายจาก อันนี้ชัด เพราะฉะนั้นตลาดมันจะ develop ขึ้นไปเป็น high integrated แล้วก็ giant farm ที่นี่ใหญ่มากนะครับ ธุรกิจที่ 2 ก็คือไก่ไข่ ไก่ไข่ก็อยู่ประมาณ นิ่งๆนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยก็ขยับขึ้นขึ้นลงลงเพราะไก่ไข่มัน ว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าไข่มันออกมาคุณมี ล้านตัวมันก็ออกมา 900,000ใช่ไหมฮะถ้าคุณไม่ขาย 3 วันก็เป็นล้านฟองมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ราคาไข่ก็ขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้จะวิ่งอยู่ประมาณ 3 เหรียญถึง 4 เหรียญ นะครับ เฉลี่ยก็ประมาณสัก 3.5 หยวน ต่อจิน จินคือ 500 กรัมนะฮะถ้าคูณ 2 เข้าไปก็ประมาณสัก 7 หยวนต่อกิโล 7 5 35 35 บาทต่อกิโล ที่นี่ขายไข่เป็นกิโลนะครับฉะนั้นไข่จะใหญ่ไข่จะเล็กขายเป็นกิโลก็แฟร์นะครับ ส่วนธุรกิจไก่เนื้อที่นี่ไก่เนื้อ scattering มากนะครับ เพราะมันมีไก่เหลือง ไก่สามเหลือง ไก่สี่เหลือง ไก่หกเหลืองก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าเป็นไก่เนื้อ broiler เหมือนเมืองไทย ก็น่าจะส่งออกเป็นหลัก แล้วก็ KFC เป็นหลัก
อ๋อ
แต่ไก่ที่นี่รายใหญ่จริง ๆ ใหญ่มากนะครับ วันละ 10 ล้านตัว production วันเดียวนะ เพราะฉะนั้น ตลาดไก่เนื้อยังเป็นตลาดซึ่งนิ่ง ๆ ขึ้นลงก็ 5 เหรียญ6 เหรียญต่อกิโล ซึ่งก็โอเคเขาก็อยู่ได้ แล้วก็ FCR ช่วงก่อนบ้ากันนะ 1.3 1.4 แต่ปรากฏว่าโรงเชือดไม่เอาครับ เพราะว่าอะไรไม่เอา เพราะโรงเชือดมันเป็นหาไก่อ้วน ร้อนตาย แล้วก็แฟตจุกอก ซึ่ง ผมว่าไม่มีประโยชน์สำหรับโรงเชือดไงฉะนั้นวันนี้ก็จะกลับมา FCR 1.4 ถึง 1.42 ก็น่าจะโอเค
อ่า
กุ้งน่าจะแย่ วัวนมเละวัวนมเละมา 3 ปีละ เพราะว่า <coughs> โทษครับ วัวนมราคานมไม่ดีเพราะว่าไปสู้ราคานมผงไม่ได้ นะครับ แต่ราคาวัวนมน่าจะยังไม่ดี เพราะว่า คู่ต่อสู้ของเขาคือนมผง
อืม
แต่ผลิตภัณฑ์นมที่อยู่ในตลาดเมืองจีนนี่มีใหม่ทุกวัน นะครับ จะเป็นโยเกิร์ตน้ำโยเกิร์ตมีใหม่ทุกวันนะครับ แล้วราคาก็ไม่แพงเพราะว่ามันใช้นมผงไง ฉะนั้น ราคาตลาดเมืองจีนก็ยัง dynamic หนักมาก เพราะว่า เมืองมันใหญ่ประเทศมันใหญ่ เสฉวนหนึ่งมณฑลเท่ากับเมืองไทยนะครับ เพราะฉะนั้น ลูกค้าบางคนยกตัวอย่างเช่นเวิร์นสกูป ลูกค้ารายเดียวที่กวางโจวเขามีหมูเมื่อก่อนก่อนที่จะมีAfrican swine fever เขามีแม่หมู1,300,000 ตัว บริษัทเดียวนะ ซึ่ง population ที่นี่ unbelievable ครับฉะนั้นใครอยากมาเที่ยวเมืองจีนเชิญครับ หรืออยากจะมาดูฟาร์มก็เชิญครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ